สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆมา วันนี้มากินแบบหน้าบ้านเฮ้ยดูความอ่อน โอ้ยเพื่อนๆมาเด้อ กินกัน หวานมากเลยเอาข้าวเอาไว้ห่างๆ เอฟ ซี บอก <laughs> เอาข้าวไว้ไกลๆอืมมันมันอร่อย ทอดอร่อยกว่า ย่างไม่ค่อยอร่อย ทอดมันออกมันๆนะ ย่างมันแห้ง อืม อืม ไม่ต้องกินข้าวเพื่อนๆเอ้ย มาเลยโอ้ยแดดไม่ออกแต่ร้อนอ่ะเพื่อนๆ นึกว่ามันไม่ร้อน มันร้อนอ่ะอืมมีลูกแล้วเนี่ย แต่ก็ช่างเถอะ กินใบมั่ง กินลูกมั่ง เอาไว้ลูกหมดก็กินไม่หมดนะอืม ใบมันก็เอามากินได้เพื่อนๆในบ้านผักใบมันอ่อนๆใบไม่แก่ อืม ปลูกมะเขือได้กินแล้วเพื่อนๆนะ เดี๋ยวยำหอยดองอีกรอบ แตงกวามะเขือเข้ากับยำหอยดองมากเลยเดี๋ยวค่อยยำอีกรอบหนึ่ง มีหอยดองเหลืออยู่นิดนึง มะระแก่แล้วยังไม่รู้เนี่ย เริ่มแก่แล้ว อืมแดดออก แต่ก็ยังกินได้อยู่เมล็ดมัน อันนี้น่าจะแก่แล้ว ต้องเอาเมล็ดออก เริ่มเหนียวแล้ว ต้องกินอ่อนๆเนาะ ถามว่าขมไหมมันขมนะขมนิดๆเนาะ แต่ก่อนยายก็กินไม่เป็น ขม อืม พอมาปลูกเองกินเป็นเฉย เหมือนมะเขือเทศนั่นแหละ อืม เหมือนนะ อร่อย เออ ได้ผลเว้ย เอาข้าวออกห่างๆ ได้ผลเด้อ <laughs> ข้าวอยู่ไกลๆ ผักคำเอยกับคำหนึ่งข้าวคำหนึ่ง อืม ยอดมันก็อร่อยเด้อ อืม อืม กินแป๊บเดียวคลิปยาวแล้วปะแค่นี้แหละ คลิปยาวแล้วนะ ไป อืม อร่อย เสียดายมะระให้แก่ไปนิดนึง แต่ว่าถ้าเราผ่าเอาแต่เนื้อมันก็อร่อยอยู่ อืม ไป บ๊ายบาย คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ